วันนี้ก็ ก็เดินทางมาอบรม มาสัมมนาเรื่อง การแสดงละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงภายใน นี่เป็นวันแรกครับ เดินทางมาเมื่อเช้านี้ก็ ก็ตื่นสายแล้วก็เมื่อเช้ามีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ทำให้ ตัวเองรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่ อะไรเงี้ย แต่ก็เห็นอารมณ์ของตัวเองแหละ ก็ไม่ได้เวียงวีนมากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตอนนี้ครับก็ หลังจากที่อบรมมาทั้งวันแล้ว ตอนนี้ก็มาพักที่ บางน้อยคอยรักนะครับ ที่ที่รู้จักกันเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ครับ แนะนำมานะครับ ก็ไม่รู้หรอกว่าที่นี่เป็นยังไงครับ พอมาแล้ววันนี้ก็ รู้สึกดีมากครับ ที่สถานที่ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ก็ บรรยากาศก็ชิลๆสบายๆครับ ให้นั่งริมแม่น้ำแม่กลองสายใหญ่นะครับ แล้วก็คลอง บางน้อยนะครับ คลองบางน้อยที่มีตลาดน้ำบางน้อยอยู่นะครับ ก็ วันนี้ก็รู้สึก ได้พักผ่อนอย่างแท้จริงกับตัวเองนะครับ ที่ไม่ได้อยู่นิ่งๆมา เป็นพักแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่นิ่งๆ มองดูสายน้ำไหลนะครับ มองดูชีวิตที่ เดินทางผ่านไป นี้ก็พูดถึงเรื่องละครนิดนึงนะครับ นี่ก็มาเรียนละครก็ไม่คาดคิดว่า ละครจะให้อะไรมากกว่าเหมือนกับที่เราเห็นใน ใน ทีวีในโทรทัศน์นะครับ ก็วันนี้ที่ได้รับก็ ในโปรเซสของละครเนี่ย มันมีอะไรที่ มากกว่า ที่ตาเราเห็นเยอะ อย่างน้อยมันเมื่อ ภาพภาพหนึ่งของชีวิตของเราเนี่ย ถูกฉายด้วยละครเนี่ย พอเราได้กลับไปมองเห็นภาพเนี้ย ในความเปราะบางข้างในที่เราเคยเก็บ กดไว้เนี่ย วันดีคืนดีมันก็ฉาย ปรากฏชัดขึ้น แล้วมันก็ทำให้เราได้มองเห็นภาพนั้น และ มันก็ทำให้เราได้กลับมาทำงานกับ กับภาพนั้นอีกครั้งหนึ่ง นี่มั้งก็เป็นที่มาของการ ที่บอก ว่าการแสดงละครเพื่อการเปลี่ยนแปลง นี่ก็คงเป็นการเปลี่ยนแปลงโลกข้างในของตัวเราที่ ที่ มันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เก็บกดไว้ แล้วเราก็พยายามหลงลืมภาพเหล่านั้น แต่วันเนี้ย วันที่ภาพเหล่านั้นมัน ฉายชัดกลับกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เรา ได้เยียวยาตัวเราเอง อย่างไม่รู้รู้เนื้อรู้ตัว วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้จากละคร การแสดงละคร วันนี้ก็เกือบร้องไห้หลายครั้งเหมือนกัน เห็นความเปราะบางของตัวเองฉายชัดขึ้นมาหลายครั้งเหมือนกัน แต่ก็ แต่ก็ ยัง เฉยเมยต่อความรู้สึกของตัวเองเหมือนเดิม โอเคครับ